เช้าวันใหม่ที่เมืองยีราฟนะครับ
ไม่ใช่เมืองชีราสไม่ใช่เมืองยีราฟ
ก็
มั่ว
เมื่อคืนนอนแบบสบายมากนะครับวันแรกที่ผมเดินทางมาเนี่ยแทบไม่ค่อยได้นอน ปวดหัวมากเมื่อคืนก็ซัดยาไปแล้วนอนยาวๆ9 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ ไม่ว่า เราไม่นอนไป7 ชั่วโมงพี่ก้าวกล
9 ชั่วโมงก็เต็มอิ่มนะครับก็เช้าวันนี้นะตื่นมาด้วยความสดใสนะฮะเมื่อคืนเราพักกันที่โรงแรมนี้นะครับ
แชงกรีล่าโฮเทลชิลาสค่ะ
ครับก็เห็นไกด์เขาบอกว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในบริเวณแถวนี้แล้วนะครับก็ตื่นมาเมื่อคืนมาแบบมืดๆมองเลยไม่เห็นเลยฮะแต่บรรยากาศหน้าห้องพักเราเป็นแบบนี้ครับนี่ เป็นวิวแม่น้ำสินธุนะครับแล้วก็มีวิวเทือกเขาที่อยู่บริเวณด้านหลังนี่บรรยากาศดีมากนะครับ พี่ปาบอกว่าไก่ที่นี่หายากกว่าจามารีอีกนะครับ
KFC KFC
เพราะว่าเขากินกันหมดไม่เหลือ นี่ครับ ประตูของ reception นะครับ เป็นไม้แกะสลักแบบโบราณเลย นี่นะครับ พี่รปภ.นะฮะทุกโรงแรมนี่เขาจะมีถือปืนเลยนะครับคุ้มกันให้กับพวกเรานะฮะเราจะได้นอนหลับสบายกัน
บริเวณแถวนี้นะคะ พี่ก้าวนั่งข้างหน้าส่วนเมียวนั่งข้างหลังนะคะ <laughs> เราก็เลยต้องถ่ายรูปกันแบบนี้นะคะ
ครับพี่ปาบอกว่าบริเวณแถวนี้นะเป็นเขตเก่าที่ตาลิบันเขาอยู่กันนะฮะแล้วก็เป็นเขตที่นักท่องเที่ยวสูญหายเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ปากีสถาน
โอ้จะไปด้วย นี่มันคือแผนที่คุณก้าวพาเมียวมานี่ใช่ไหม คือเวลาที่เราอยู่ในโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ให้เราออกมาข้างนอกเลยค่ะ คือตำรวจไม่ให้ออกมา
เขารักษาความปลอดภัย
ถ้าสมมุติว่าเราจะออกมาข้างนอกเนี่ยต้องแจ้งทางการก่อน อย่างเช่น ถ้าเราจะไปซื้อไข่2 ฟองนะคะ จะมีตำรวจเดินคุมกันเรา8 คนนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครมาเที่ยวนะคะอยู่ในโรงแรมเธออย่าไปลำบากคนอื่นเลย มีอะไรก็กินไปนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะปีนขึ้นไปดู rock carving นะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบว่าการแกะสลักหินที่เป็นร่องรอยของพระพุทธศาสนาโอ้นั่นไงมองไปไกลๆก็เห็นจริงๆข้างบนเนี่ยสามารถเดินขึ้นไป 4-5 ชั่วโมงได้เลยนะคะตอนนี้เราจะไปกันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ไปดูแค่เบาๆก่อนว่ามันมีอะไรนะคะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยตามมา แล้วจะบอกว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าประเทศปากีสถานเนี่ยเป็นเมืองมุสลิมเนอะอย่างชื่อเมืองหลวงเขาก็คืออิสลามาบัดแต่ว่า เป็นประเทศที่ยังคง ไว้ถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีนะคะเขาไม่ทำลายนะคะนี่คือความน่ารัก ความอบอุ่นหัวใจของประเทศนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเดินขึ้นมาก็เจออีกหนึ่งจุดแล้วนะคะตรงนี้เป็นรูปพระพุทธรูปที่เหมือนกับสมัยทวาราวดีนะคะทุกคนสังเกตว่าเราอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีพระอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนก็คือจริงๆแล้วอย่างเมื่อก่อนนี้ค่ะเวลาที่คนเราเนี่ยเขาเดินทางมาแล้วเขาต้องการสถานแบบสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะเขาก็เลยแบบแกะสลักเป็นพระเอาไว้ก็แปลว่าจริงๆแล้วดินแดนแถวๆนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนที่เดินผ่านเนี่ยก็ยังเป็นคนพุทธนะทุกคนถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเป็นประเทศอิสลามไปแล้วสวัสดีค่ะขอให้หนูเฮงๆปังๆร่ำรวยนะคะ อันนี้นะคะเป็นรูปฉัตร มีตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้นเลยเขาบอกว่ารอยนี้ก็น่าจะ500ถึง1,000ปีแล้วค่ะ ด้านหลังที่เห็นนะคะคือยอดเขาหิมาลัยนะคะเราสามารถเห็นยอดเขาหิมาลัยได้ในขณะที่เรากำลังเดินทางในคาราโครัมไฮเวย์เลยนะคะและวันนี้อากาศดีมากแดดออกไม่หนาวเลยทุกคนแอบร้อนนิดนึงนะคะทำให้เราเห็นยอดได้เคลียร์มากเลยค่ะดูยอดเคลียร์มากๆเลยแล้วก็แม่น้ำข้างๆเนี่ยนะคะคือแม่น้ำที่เราขับรถเลาะไปตลอดเส้นทางเลยนะคะคือแม่น้ำสินธุค่ะถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอินดัสนะคะแต่ว่าแม่น้ำสินธุเนี่ยเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญมากเลยค่ะระหว่างทางเราก็จะเห็นตามแบบมีสะพานข้ามไปยอดนู้นยอดนี้นะคะก็เป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน
ที่นี่นะคะไม่ต้องมีบิลบอร์ดนะคะ เขาจะวาดบนก้อนหินแบบนี้นะคะทุกคน อย่างอันนี้เป็นต้นนะคะ United Hotel Shangri-La Hotel and Restaurant นะคะนี่
เด็กน่ารักมากเลยค่ะชวนเล่นก็เล่นคอยดูนะคะ Ready? One two three ลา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  ลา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 เอาคนนี้ไม่ไปเหรอ ลาลาลา น้องน้องน้อง หมดแล้วลูก thank you หมดแล้วลูกตอนนี้ยังไม่ได้ลูก ตรงนี้นะคะเป็น viewpoint ที่ชมนังกาพาบัตวันนี้เราโชคดีมากๆ ที่อากาศดีแล้วมองเห็นยอดสวยมากๆเลยนะคะทุกคนนังกาพาบัตเนี่ยเป็นยอดเขาที่สูงอันดับ 9 ของโลกนะคะ แต่ว่าในปากีสถานเนี่ยมีอีกยอดหนึ่งที่สูงกว่านี้นะคะ คือ K2 เป็นอีกยอดหนึ่งนะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นยอดที่สูงมากๆแล้วค่ะทุกคน ยอดนี้เนี่ยเป็นจุดมุ่งหมายที่ทุกๆคนเนี่ยอยากจะให้ขึ้นไปนะคะ บนนั้นเนี่ยสูงถึงประมาณ 8,000 กว่า เมตรเลยนะคะทุกคน ประมาณสูงถึงประมาณ 8,000 กว่าเมตร สูงมากเลยเมียวคิดว่าถ้าขึ้นไปบนนั้นเนี่ยร่างกายก็จะต้องแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็มันก็คงจะหนาวมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนมันมีหิมะทั้งปีเลยค่ะทุกคน บริเวณที่อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นจุดสำคัญเป็น viewpoint สำคัญระหว่างที่เราเดินทางคาราโครัมไฮเวย์เลย ที่มันสำคัญเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดที่ภูเขาสามเทือกกับแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันตรงนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพูดถึงแม่น้ำกันก่อนเลย นู่นตรงนู้น แม่น้ำด้านขวาเนี่ยเห็นสีเขียวๆเนี่ยคุ้นตาก็คือแม่น้ำสินธุหรือ Indus River นะคะ ส่วนด้านซ้ายสีครีมครีมนู่นน่ะก็คือแม่น้ำกิลกิต เห็นไหมว่ามันมาบรรจบกันแล้วมันมีการแยก layer ที่สวยงามมากนะคะทุกคนแบ่งครึ่งแม่น้ำเลย แต่ใด ๆก็ตามนะคะ ถ้าแม่น้ำใด ๆ ที่มารวมกับสินธุแล้ว มันก็จะกลายเป็นแม่น้ำสินธุที่มันเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆ ที่เราเห็นกันมาตลอดทางเลยนะคะทุกคน พูดถึงเรื่องภูเขากันบ้าง และสามแง่งนี้นะคะทุกคนก็ represent ภูเขาสามเทือกที่มาบรรจบกันตรง point นี้นะคะทุกคน แง่งนี้ชี้ไปทางนี้ ตรงนี้ก็คือภูเขาฮินดูกูช นี่ก็เป็นทางคาราโครัมไฮเวย์ไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นก็คือเทือกเขาคาราโครัมนะคะ ก็คือแง่งนี้ชี้ไปทางโน้นนั่นเอง ส่วนอีกแง่งหนึ่งนะคะ ชี้ไปทางนี้ represent เทือกเขาอีกเทือกหนึ่งที่สำคัญของโลกมาก ๆ เลยก็คือเทือกเขาหิมาลัยค่ะทุกคน นู่นสีขาวๆนู่น สวยมากเลย
มอเตอร์ไซค์ที่นี่ไหมครับ เป็นมอเตอร์ไซค์มดเอ็กมดแดงมดดำนะฮะที่บ้านเราสมัยก่อนเมื่อ 30 ปีที่แล้วเราใช้กันนะครับก็ที่นี่ยังใช้กันอยู่ฮะน่าจะเป็นที่นิยมนะฮะส่วนใหญ่ที่เห็นยี่ห้อจะเป็น Honda นะครับ
เดี๋ยวเรามาแวะที่ตลาดกิลกิตนะคะ เรามาซื้อเสื้อผ้ากันหน่อยนึง อันนี้เป็นห้างขายเสื้อผ้าของปากีสถาน ผ้าดีมากเลยนะ ผ้านุ่มมากเลย
วันนี้เราจะไปเมืองฮุนซ่ากันนะครับ ซึ่งเราเดินทางออกจากเมืองชีราสนะครับ เราก็ต้องผ่านเมืองกิลกิตเมืองนี้นะ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เมืองหนึ่งของทางตอนเหนือของประเทศปากีสถานเลยนะครับ ที่เมืองนี้แหละครับมีอะไรบ้าง เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่มากๆ เป็นเหมือนแบบเป็นศูนย์ราชการต่างๆ ที่ชาวปากีสถานทางด้านตอนเหนือนะฮะ ถ้าเขาจะติดต่อราชการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็ต้องมาติดต่อที่เมืองกิลกิตแห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีโรงพยาบาลเยอะแยะเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีสนามบิน domestic ด้วยนะครับ ซึ่งใครที่มาเที่ยวปากีสถานเนี่ยนะฮะที่เราไม่ได้เดินทางโดยทางรถเหมือนผมเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะร่นระยะทางนั่งเครื่องจาก อิสลามาบัดเนี่ยมาที่เมืองกิลกิตนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะนั่งรถต่อไปที่ฮุนซ่ามันก็อีกแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยคือสายการบินที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ cancel flight บ่อยมากนะครับทำให้การเดินทางเนี่ยอาจจะไม่สะดวกหรือไม่เป็นไปตามแผนนะครับ ส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับที่มาเที่ยวปากีสถานเนี่ยหลายวันเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งเครื่องได้นะก็จะเห็นวิวเทือกเขาหิมาลัยแล้วก็เทือกเขาต่างๆเนี่ยได้สวยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบอยากจะเก็บบรรยากาศก็นั่งรถเหมือนผมเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆนะฮะก็จะเห็นทั้งแม่น้ำภูเขา แล้วก็วิวถนนนะฮะความแปลกใหม่ของวิถีชาวบ้านที่ปากีสถานครับ
ช็อปเสื้อผ้าเสร็จแล้วเราก็มาช็อปร้านขายส่งนะคะ เดี๋ยวเราซื้อขนมไปเผื่อเราไปฝากเด็กๆกันนะคะ ขนมอันนี้นะคะ ชื่อว่าขนมจุลาบี้นะคะ เป็นขนมที่ทำจากเกสรดอกไม้ เขามักจะซื้อไปกินตอนที่ออกจากบวช ศีลอด อันนี้เรียกว่าขนมชับชาโร่นะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นพายเนื้อบางที่ก็เป็นไก่ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อนะคะ เหมือนเป็นแป้งโรตีแล้วเป็นไส้เนื้อ ผลไม้ที่นี่นะคะ มันจะมีอยู่ไม่กี่อย่าง มันก็มีแตงโม ที่เขาชอบกินกัน เขาชอบกินกันตอนที่ออกจากศีลอดนะคะ มีแตงโม มีหอมแดง หอมใหญ่ มีส้ม มีคุณลุงถือแตงโมอวดเราใหญ่เลยอ่ะ คุณลุงน่ารักมากเลยอ่ะ บอกว่า very good ใช่ไหม อันนี้สิซื้ออันนี้สิขายของซะแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ โอ้ข้างในนี้มีผักขายอีกนะเนี่ย นี่ไง พวกกระเทียม หอมแดง พริก ซื้อขนมไปกินในรถ 400 400 เอ้ยเขาลดให้ด้วย ต่อเขา400เขาก็ลดให้ มัน420ต่อเขาเหลือ400นะคะ
เราลงไปแล้วก็จัดกันหนักมาฮะ อันนี้ก็เป็นขนมของปากีนะครับไงซองสีส้มนั่นเป็นเลนะครับ ส่วนด้านในฮะก็จะเป็นเหมือนทวิตตี้นะครับ รสชาติเผ็ดมากนะฮะ เป็นพริกปากี
ออกจากเมืองกิลกิตนะคะ เราก็มาแวะที่เมืองนากา เมืองนากามีดีอะไร มีดีอะไร ด้านหลังอันนี้ก็คือ ยอดเขาราคาโพชิค่ะ ซึ่งข้างบนนะคะเป็น glacier นะคะ เป็นธารน้ำแข็งใหญ่มาก และแน่นอนนะคะ เมื่อมันเป็น glacier นะคะ น้ำทุกๆอย่างที่นี่ไม่ว่าจะอาบจะกินจะดื่มอะไรนะคะ เป็นน้ำที่มาจาก glacier ด้านบนนั้นหมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนจะเดินทางต่อไปเมืองต่อไป ตอนนี้เราก็รอทานข้าวแล้วนะคะ หิวมาก เรานั่งทานกันในวิวหลักล้าน หรือว่า glacier ของราคาโพชิเลย แล้ววันนี้เรากินอะไรรู้ไหมคะ เมื่อกี้เราเห็นแพะอยู่บนหลังคารถใช่ไหมคะ คิดว่ามันน่าจะมาอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือ แกงแพะแบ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 ะ แล้วก็แกงผัก กับแกงแพะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทานมันกับข้าวบาสมาติปรุงร้อนๆ อากาศเย็นๆกินข้าวร้อนๆนี่มันดีนะทุกคน
เป็นไงบ้างอ่ะ หมวก
ใส่ออกมาแล้วเหมือนมองโกเลียอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ค่อยเหมือนแขกอะไรแต่ก็น่ารักดี
วันนี้นะคะเราก็มาพักกันที่โรงแรม Eagle Nest Hotel นะคะ Eagle Nest Hotel เนี่ยอยู่ด้านบนสุดของฮุนซ่าเลยนะคะ เขาบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่วิวสวยที่สุดในย่านนี้ จัดจ้านในย่านนี้เลยค่ะทุกคน และตอนนี้หนาวมากเลยอะอุณหภูมิประมาณ0องศา เพราะว่ามันสูงมาก สูงประมาณ 3,000 เมตรเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองแอบดูเมื่อกี้ลองแอบเปิดม่านดูข้างล่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังมืดอยู่เพราะว่าเรามาถึงอะมืดแล้ว ด้านล่างมองไปอะเห็นเป็นวิวเมืองสวยมากเลยค่ะ เราอยู่ข้างบนเนอะเราก็จะเห็นวิวได้ค่อนข้างที่จะแบบ top เลยมาดูเปล่า นู่นโรงแรมเราเห็นวิวสวยมาก แล้วก็ห้องเขาเป็นเห็นวิวอย่างเงี้ย วิวจะได้ป่ะไม่รู้นะ
อันนี้เป็นแผนผังของปากีสถานนะฮะ เราเริ่มจากอิสลามาบัดนะครับ แล้วก็เมี่ยววิ่งไปทางไหนต่อ
นี่แล้วเราก็มานอนที่แมนเชรา
แมนเชราใช่ไหม
แมนเซรา เสร็จปุ๊บเราก็ปึ๊ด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 
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมาไหน
บิแชม
อ้าวบางตัวหนังสือมองไม่เห็นจากบีแชม
บิแช ม ปึ๊บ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 ชีลาส
ครับ แล้วไงต่อ
เออแล้วก็ปึ๊ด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 กิวกิต
กิลกิตนะครับ แล้วเราจะเดินทางไปจบกันที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ แล้วเราก็จะไปกับกุชคูพิสยาซินแถวๆนี้ แล้วเราก็จะกลับจ้ากลับ โคตรไกลบอกเลยกลับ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  กลับอิสลาม